แล้ววันนี้นะครับเราก็มีแขกพิเศษครับ เป็นเพื่อนสมัยเรียนของผม
สวัสดีค่ะ ตะวันค่ะ
ตะวันเป็นผู้ประกาศข่าวครับ คุณชอบเมนูไหนเป็นพิเศษครับ
ขนมถังแตกค่ะ
ถังแตก
หลบ UV ไม่มิด แต่ปิดมิดชิดได้ ด้วย Biore UV Aqua Rich ที่มี Micro Defense save ผิวมิดชิด ป้องกันแดดทำร้ายลึกถึงชั้นคอลลาเจน up ผิวดูเด้งสู้ UV กันแดดช่วยบำรุงสูตรน้ำ ดูฉ่ำ bright ไม่หมองซ้ำ
ทำถึง
จริง ซองนี้อร่อยทำถึง
เนสกาแฟ Blend and Brew หอมกลมกล่อมอร่อยทำถึงเนสกาแฟ Blend and Brew
อร่อยทำถึงลองเลย
Confident smile makes a statement. Thanks Dentiste, I feel confident with every breath. Dentiste.
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
สถานีบางพลัด
อีกกว่าพันล้าน playlist ที่เข้าใจคุณ Spotify
มานะแมน จัดโปร สุดปัง 69 บาทตั้งแต่วันที่ 5 กันยายน ถึง 18 กันยายนนี้เท่านั้น มานะแมน 69 บาท วันนี้ในโรงภาพยนตร์
ชวนมาช็อปของดีสมุทรปราการมีทั้งโอท็อปของกินของใช้อร่อยแน่นอน
เดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณ และที่สำคัญพอตกกลางคืนเขาเปลี่ยนโฉมร้าน
เดี๋ยวคุณย่าเนี่ยจะพาไปบุกร้านอร่อยด้วยจะเป็นที่ไหนติดตามนะคะ
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วพุธนี้ 8:25 น.
ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
เม็ดอมไมบาซินซิงค์พลัสมีซิงค์วิตามินซีและโคคิวเทนมีซิงค์ลูทีนและบิวเบอรี่เอ็กซ์แซ
ซิงค์ไปกับไบรท์
ใช้ไมบาซิน OTC มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อร่อยฟินกับเบงเบงวันนี้ ซื้อเบงเบงลุ้นรับแว่น Xreal Air ว้าว โห สุดยอด ซื้อเลย ส่งโค้ดลุ้นแว่น Xreal Air ฟรีได้ทุกวัน ตั้งแต่วันนี้ถึง 3 ตุลาคมนี้เท่านั้น
สุขในแบบของโบต้องได้ลองอะไรใหม่ๆ กับยำยำจัมโบ้ซองใหม่นี่เลย เส้นเหนียวนุ่มลื่น แซ่บสุดสไตล์ไหนก็ไปให้สุดได้ยำยำจัมโบ้สุขให้สุดสไตล์เรา
ต้องมองให้ลึกถึงข้างใน แล้วจะรู้สึกได้ถึงความทนทาน ที่พร้อมลุยทุกอุปสรรคนิสสันนาวร่าใหม่ ทน พร้อม ลุย